ข่าวต่างประเทศสักข่าวหนึ่งไหมครับสั้นๆ
อ่ะ ค่ะก็มีเดี๋ยวนะคะมีรายงานล่าสุดนะคะผลการเลือกตั้งของพม่านะคะอย่างที่เราทราบกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีการเลือกตั้งแล้วเขาก็มีการนับคะแนนมีอะไรต่างๆแต่ว่าล่าสุดวันนี้นะคะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งของเมียนมาขอประกาศว่าพรรค NLD ของนางอองซาน ซูจีนะคะคือผู้กวาดที่นั่ง396ที่นั่งจากทั้งหมด 498 ที่นั่งในสภาในรัฐสภาเมียนมาเขาบอกว่าผลการเลือกตั้งรอบนี้มากกว่าจำนวนที่นั่งที่พรรค NLD ได้เมื่อการเลือกตั้ง 5 ปีที่แล้วจำได้ใช่ไหมคะครั้งแรกของการเปิดประเทศครั้งนั้นนางอองซาน
ครับ
ซูจีบอกโอ้ยถล่มทลายแล้วก็มีการประเมินก่อนหน้านี้ว่ารอบนี้คะแนนน่าจะหายไปเยอะจากชนกลุ่มน้อยที่ไหนได้ผลเลือกตั้งครั้งนี้นะคะถล่มทลายนะคะมากกว่าครั้งที่แล้วนะคะที่มีการเลือกตั้งเมื่อ 5 ปีที่แล้ว 9 ที่นั่งทำให้พรรคที่มีนางอองซาน ซูจีเป็นหัวหน้าพรรคสามารถครองเสียงส่วนใหญ่และจัดตั้งรัฐบาลได้โดยไม่จำเป็นต้องมีพรรคร่วมรัฐบาล
396จาก498
ใช่ค่ะแล้วก็ได้กวาดที่นั่งมากว่าการเลือกตั้งครั้งแรก9ที่นั่งเขาบอกว่านักวิเคราะห์ได้มีการชี้แบบนี้ชัยชนะอย่างถล่มทลายครั้งนี้แสดงให้เห็นชัดเจนถึงความเชื่อมั่นที่ประชาชนเมียนมานะคะมีต่อการบริหารประเทศภายใต้การนำของนางอองซาน ซูจีตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ศูนย์ติดตามการเลือกตั้งนะคะ ในสหรัฐก็มีการระบุว่าการเลือกตั้งในเมียนมาครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นไปอย่างขาวสะอาดแต่ก็มีการเลือกตั้งในบางพื้นที่ที่ต้องถูกยกเลิกเนื่องจากมีความกังวลด้านความปลอดภัยของประชาชนสืบเนื่องจากว่ามีการต่อสู้นะคะระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่ยังมีอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะครอบคลุมจำนวนที่นั่งในรัฐสภาประมาณ
โอเค
22 ที่นั่ง
แต่ผมว่า มันต้องวิเคราะห์กันหลายๆชั้นนะ ผลการเลือกตั้ง ครั้งนี้ของพม่า
ค่ะ
มันสะท้อนว่าประชาชนคนพม่าเขาพอใจการบริหารประเทศของรัฐบาลอองซาน ซูจีจริงหรือเปล่า
อืม
หรือในที่สุดนะทิศทางการเมืองของประเทศพม่า มันเป็นการ ต่อสู้กันระหว่าง กลุ่มความคิด ที่เอาทหารกับกลุ่มความคิดที่ไม่เอาทหาร
ไม่เอาทหารอ่ะจริงเพราะมันมีอยู่สองพรรคแข่งกัน
เอาทหารหรือไม่เอาทหารถ้าไม่เอาอองซานถ้าไม่เลือกอองซาน ทหารก็กลับมาปกครองประเทศ
อืม
ถูกไหมเพราะมันสู้กันอยู่สองพรรค
ค่ะ ใช่ค่ะสู้กันอยู่สองพรรค
พรรคอองซานพรรคทหาร
พรรคที่มีทหาร
ถ้าคุณไม่เลือกพรรคอองซานพรรคทหารก็มา
นั่นแปลว่าคุณเอาพรรคทหารหมายถึงอันนี้พูดถึงเมียนมานะอืม
ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ดังนั้นหลายคนก็บอกว่านโยบายเรื่องชนกลุ่มน้อยของอองซานนี่เปลี่ยนไปมากมายแก่กองทีเดียวสงสัยเรตติ้งในกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชนกลุ่มน้อยจะตกที่ไหนได้กับชนะในเขตชนกลุ่มน้อยในเขตชาติพันธุ์
โอ้โห ใช่อันนี้ถือว่าหักปากกาโพอีกแล้วนะคะในส่วนของเมียนมาค่ะ
ซึ่ งตรงนี้มันก็น่าจะสรุปได้ว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มที่เอาทหารกับกลุ่มที่
กับไม่เอาทหารในพม่า
ไม่เอาทหาร